หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดช่วยเหลือสุนัขเจ็บป่วยเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกสาม ที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่หนึ่ง ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวกัญจนา ศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเดินทางมาเป็นประธานเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่หนึ่ง โดยมีนายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายนิมิต วันชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายนพฤทธิ์ สิริโกศล นายชูชีพ พงษ์ชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายวัฒนายั่งยืนปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี นายบุญชู จันทร์สุวรรณนายกอบจ.สุพรรณบุรี นายเอกพันธ์อินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมพิธีจำนวนมากสำหรับศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่หนึ่งภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างวัฒนวรขัตติยราชนารีที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยและสรรพชีวิตในข้อทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติโดยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรีจึงร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรี คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น จังหวัดกาญจนบุรีผลักดันให้โครงการมีผลประจักษ์เป็นรูปธรรมในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ท่านปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประกอบกับจังหวัดสุพรรณบุรีโดยกองทุนช่วยเหลือสุนัขจรจัดจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่เจ็บป่วย ถูกทำร้ายจากคนถูกรถชนถูกทอดทิ้งอดอยากน่าเวทนาซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก พบเห็นได้ทั่วไปในจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยหลักเมตตาธรรมจึงได้เกิดศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดแห่งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้เพื่อเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้การแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด เพื่อควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และโรคสัตว์สู่คนอื่นๆที่อาจติดต่อมาสู่คนได้ เพื่อช่วยเหลือสุนัขไม่มีเจ้าของ ให้มีที่พักพิงและการดูแลสุขภาพสัตว์อย่างถูกวิธี เพื่อควบคุมจำนวนสุนัขจรจัดในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ชุมชนวัดโรงเรียนสถานที่ราชการและเพื่อสร้างจิตสำนึกแก่คนในชุมชนให้มีความรักความเมตตาและเลี้ยงสุนัขอย่างถูกวิธีต่อไป
โรคระบาด ซึ่งการสร้างศูนย์พักพิงสุนัข จรจัด แห่งสุพรรณบุรีแห่งนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาของสุนัขจรจัด ให้เป็นบ้านพักพิงรองรับสุนัขที่น่าสงสารเหล่านี้ให้มีที่อยู่นะคะ ไม่โดนทำร้ายมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งก็เป็นผลดีกับคนด้วยนะคะทำให้คนปลอดโรคปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า